อยากจะถามพ่อว่า ที่พ่อเคยพูดว่าขณะเล่นกีฬา ไม่ว่าจะเล่นวอลเลย์บอล หรือตีเทนนิส เราก็สามารถเจริญสติปัฏฐานได้ ฟังแล้วยังไม่เข้าใจ ขอให้พ่อช่วยอธิบายค่ะ
พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส สติจำปรารถนาในที่ทั้งปวงเห็นไหม แล้วก็ ตรัสกับอชิตมานพ ว่า เธอจงเป็นผู้มีสติทุกเมื่อ คือสมัยนี้เนี่ยไปแยกไปแยกการเจริญสติปัฏฐานเนี่ยนะ กับการทำงานทำการในชีวิตเนี่ย เป็นไปคนละทิศเลยว่าเอาเนี่ยนะถ้าเธอจะเจริญสติปัฏฐานต้องมานั่งนี่นะ หาห้องเงียบๆหลับตาเดินช้าๆอะไรก็แล้วแต่ แต่ไม่มีนะในสมัยพุทธกาลเนี่ยท่านเจริญสติปัฏฐานไม่ว่าที่ท่าน้ำที่กรอได้ ใช่ไหม ไปเปิดดูได้ใน อรรถกถามหาสติปัฏฐานสูตรนะตรงกับพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหามกุฏเล่มที่สิบสี่หน้าสองห้าเก้า เพราะฉะนั้น ในขณะที่ ตีเทนนิสเนี่ยรูปนามมีมากมายอยากตีใช่ไหมอ้าวก็พิจารณาลงไปสิอยากไม่ใช่ตัวตนเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป อ่ะแล้วก็หยิบลูกเทนนิสมาตีเอ้าตีขึ้นไปอ้าวเนี่ยจับไอ้ไอ้ด้ามไม้ตีเทนนิสมันก็มีแข็งดูแข็ง อ่าก็พิจารณาแข็งรู้แข็งไม่ใช่ตัวตนเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปไม่นานอย่างที่เรา เรากล่าวเป็นคำพูดเนี่ยเพราะว่า รูปนามเนี่ยเกิดดับเร็วมากแล้วก็พิจารณาเร็วมากใช่ไหมขณะที่เราตีก็ไม่ไหวก็พิจารณาไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยทุกอาชีพไม่ว่าจะขับรถตุ๊กตุ๊กนะกำลังหั่นผักขายอยู่ในตลาดหรือขอโทษคุณหมอที่กำลังรักษาคนไข้อะตอนพ่อไปเจ็บป่วยที่โรงพยาบาลเนี่ยนะ หมอผ่าตัดพ่อเจ็บพ่อก็พิจารณาเอ้ยเจ็บเจ็บก็ไม่ใช่ตัวตนไม่อยู่อำนาจไม่อยู่ในอำนาจที่เราจะบังคับบัญชาได้อ้าวพอพออ่า อ่า เราเราลุกมาอ้าวไอ้เจ็บไอ้เจ็บเมื่อกี้ก็หายไปแล้วเพราะฉะนั้นที่คุณหมอรักษาคนไข้เนี่ย ก็เจริญสติปัฏฐานได้มีไหวมีแข็งไม่จับก็มีไหวรู้ไหวมีแข็งรู้แข็งนะนางพยาบาลหรือทุกอาชีพเลยแม้กระทั่งทำอาหารอยู่ในครัวเนี่ยใช่ไหมอรรถกถา ขุททนิกายขุททนิกายเถระคาถาเนี่ยเรื่องแรกเลยในเถรีคาถานะ สตรีผู้หนึ่งกำลังเคี่ยวน้ำผักดองอยู่ในครัวท่านไม่ได้เคี่ยวเปล่าแต่พิจารณารูปนามที่กำลังปรากฏควบคู่ไปด้วย เห็นเกิดดับใช่ไหมท่านก็พิจารณาเห็นเกิดดับเอ้ยไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา บรรลุธรรม เป็นพระอนาคามี ไม่มีการที่จะแยกไปนั่งหลับตาไป เจ็ดวันแปดวันไม่มีนะ ฟังให้เข้าใจ อ่านพระไตรปิฎกถ้ามากก็อ่านเพียง มหาสติปัฏฐานสูตรพร้อมอรรถกถา ขอถ่ายเอกสารมาก็ได้ อ่านแล้วอ่านเล่าสิบเที่ยวยี่สิบเที่ยวจนเข้าใจ แล้วปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าตรัสสอนซึ่งไม่มีในมหาสติปัฏฐานสูตรตรัสให้ทำอย่างนี้อย่างนั้นเเธอจงเดินให้ดูสิเดินเป็นไหมไม่มีเดินเป็นไหมอะไรสำนักเราไปหาไปหาอาจารย์ที่สำนักนี่เธอเดินเป็นไหมเอ๊ะเราก็งงแล้วก็ท่านก็ลุกขึ้นเดินให้ดูนี่นะก้าวอย่างนี้ช้าๆนะยกนะยกนะนี่ย่างนะ อันนี้เหยียบนะไม่มี ในพระเชตวันเนี่ยใครไปหาก็เทศนาให้เข้าใจแล้วก็เขาก็เจริญสติปัฏฐานควบคู่ไปด้วยขณะฟังบรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลมากมายไม่ได้แยกไปคนละทิศ